แมสซี่มา แมสซี่เอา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  แมสซี่ แมสซี่มานี่เร็ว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 ซี่ซี่ซี่ ซี่มานี่ กระโดดมานี่เร็ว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 แมสซี่มานี่อ่ะบีเบอร์บีเบอร์มานี่บีเบอร์ บีเบอร์มาหายายบีเบอร์ แมสซี่มานี่เร็ว มานี่เตี้ยเตี้ยมาเตี้ยมาเตี้ยมาเตี้ยเตี้ยเตี้ยมา ไหนเตี้ยอยู่ไหนเตี้ย ไอ้เตี้ยอยู่ไหน ไหนเตี้ยมา เตี้ยมาเอาเร็วเร็วซี่มา มาเล่นกันมาเล่นกันมาเล่นซี่มา มาเล่นกัน ไอ้ลุกขึ้นมาไอ้ยกขึ้นลุกขึ้นสิ ไอ้ซี่มาซี่มา เร็วเร็วเร็วมาเล่นกันเอาเร็วเร็วมาวิ่งเล่นกันเร็วเร็วมาวิ่งเล่นกัน ซี่มา ซี่มาเร็ว กินน้ำเลยมาเตี้ยมาเตี้ยมานี่ เตี้ยมาเตี้ยมา เตี้ยมาหายายมา ใครจะเล่นกับยายมาเร็ว เอาเมสซี่มาอะไรนี่สิ เร็วเร็วเร็วเมสซี่มา เร็ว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  เอาเมสซี่มาอีกเมสซี่มาอีกเมสซี่มาอีกเร็วเมสซี่มา มานี่มานี่ เอาละ ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาสิ สวัสดีครับลุกลุกขึ้นมาเดี๋ยวใครอยากกินขนมลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาเลยเอ้ยอย่ากัดยายนะห้ามขู่นะฮะ ฮะ ห้ามขู่นะเอาให้กินนมไหมเอาลุกขึ้นมา นี่มา นี่มามาใหม่ มาเร็วมา มาเตี้ยมา เตี้ยเตี้ยมาเลยเตี้ย เตี้ยมาหนุ่มเตี้ย ไม่ให้สิไม่ให้สิไม่ให้ ไม่ให้ไม่ให้อ่ะอ่ะ กระโดด กระโดดสูงๆ เฮ้ย แกล้ง แกล้งมาละอุ้ย อุ้ยมาละแกล้งได้นี่มาเฮ้ยเฮ้ยรอค่ะ มานี่ เล่นกับมาซี่สนุกสนาน เมสซี่มาใหม่นะใครจะมา บีเบอร์มาไหม มาไหมลูกอ่ะเมสซี่เมสซี่ยายมีอะไรเมสซี่ เมสซี่มาดูอะไรนี่เมสซี่ ซี่มานี่นี่ยายมีเลยยายมีขนมให้มาเร็วเร็วเร็วยายมีขนมให้ ถึงอ่ะเร็วขึ้นมาถึง อ่ะลุกขึ้นมานี่นี่นี่ถูเหรอยายเหรอฮะไอ้ถูเหรอจ๊ะฮะเอาลุกขึ้นมาเร็ว นั่งลงก่อน นั่งลง นั่งลงน่ารัก น่ารักไหม จะทำอะไรคะสวัสดีครับลูก สวัสดีครับ สวัสดีครับลูก มานี่มามานี่ มานี่ ไปไหนละ เล่นกับเมสซี่ค่ะเมสซี่สุดหล่อ ไปทางไหนล่ะ มานี่ลูกมา มีนมให้มา เมสซี่ยายมีนมให้มา มาเร็ว เดี๋ยวเมสซี่มาเอาอะไรนี่นี่ยายมีอะไรนี่นี่นี่ยายมีเลยนี่นี่สิสิยายมี ยายมีอะไรให้ ไหน ใช่เหรอนี่นี่มาเลยเอาเลยมานั่งเล่นกันนี่มา มานั่งเล่นตรงนี้มา มานี่แล้ว เมสซี่ เมสซี่มาดูอะไรนี่ นั่นนั่น นั่น ไปแล้วใครอยากกินขนมนั่งลงเออ นั่งเรียบร้อยเลยนะ บอกจะให้กินขนมนี่นั่งเรียบร้อยเลย ที่เมื่อกี้วิ่งเล่นกับยายอ่ะ หืม นอนเรียบร้อยเลย บอกจะให้กินขนมนี้ <laughs> สุดหล่อของป้า เมื่อยแล้วบอกละ แล้วเล่นเมื่อยแล้วเนาะ เล่นไปเล่นมาเพิ่นก็เมื่อยสุดแล้วค่ะ เล่นเล่นกับยาย เมสซี่เมื่อยมาลูก เมื่อยยัง เหนื่อยไหม ไหนโชว์ตาข้างนี้สิ โชว์ตาข้างนี้ก่อน เออโชว์ตาโชว์ตาไหนไหนดูสิ ไหนโชว์ตาดูสิ เต้ย เมื่อยหลาย เมื่อยแล้วก็มานอนจะตัว นะลูก แม่นบอ ซูซี่ เมซี่วะค่ะ เหนื่อยแล้วบอบละฮะ นั่นเมื่อยแล้วก็นอนสุดแล้วบาดนี้แม่นบอ รออะไรพุ่นนะโอ้ยคักตัว <laughs> ยายก็บอกปานว่าคนเนาะ นอน อยู่ในสนามหญ้ามีความสุขคักนั่น เสียงอีหยังล่ะลูกลมเย็นช่วยช่วยนะบักละ มีความสุขคักเนาะเตี่ยเตี่ยว่าสั่น <laughs> แมสซี่มีความสุข เตี่ยไปทางไหนล่ะ ฮะ เตี่ยมันไปทางไหนล่ะแมสซี่ เด่นตาเด่นตาเด่น เต้ เต้ ว่ายังไงครับ ฮะสุดหล่อ เฮ้ยมันเท่เท่ได้นี่ มาละ ฮะแล่นเล่นกับยายเมื่อยแล้วก็มานอนสละบานนี่ เนาะนั่น ไปแล้ว <laughs> ไปใส่บุนี่ ไปแบบบ่สั่งบ่ลา เมสซี่ข่อยก็ได้ หนีแบบบ่สั่งบ่ลาเลย